ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดยbimร้อยครับรายการที่เราปรารถนาอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีทั้งความสุขและความสวยครับความสวยในที่นี้อาจจะหมายถึงการมีบุคลิกภาพที่ดีทั้งในคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับเราหวังใจว่าเราจะนำเอาเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกันที่อยู่ในระดับที่สมดุลจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่มาและประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสแล้วเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ 75 เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
10 ปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ่า
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้ทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้ขึ้นชั้น 3 ได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังออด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ เจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เดินไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ให้ผ่าเปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000นะคะ แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับ
มันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะๆ ก็ดู อาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละ
ครับ
<laughs> แล้วลูกสาวก็เลยบอกเอ๊ะแม่ ลองไปซื้อมาทานดูไหม เพื่อ
ในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละ
ใช่
ตัดสินใจไม่ผ่าลองศึกษาสมุนไพรมาเยอะละ
อ่า ก็ลองมาทานนี่ดูสิ
อืม
ลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทาน ปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม มันจะแน่น
ใช่มันทำไมหย่อนหย่อน อ่า
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อ่าฮะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติเหยียบเท้าไม่เต็มอะ
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
อืม นะ ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
นี่ทำอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดได้
ได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะหัวเข่า
ไม่ไปแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อืมนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่าน
มันดีแล้วค่ะ
คุณภารดาเอง มีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อม
ค่ะ
จากหกล้ม
หกล้มค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอ่าฮะ
เดินจากที่บ้านนะคะมันมีสวนหย่อมนะคะก็เดินเข้าไปได้หน่อยหนึ่งก็
ครับ
หกล้ม <laughs> ค่ะหกล้มแล้วก็ หัวเข่าซ้ายอะค่ะ
อืม
ก็กระแทกลงกับพื้นนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยค่ะนะคะก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
อืม เสร็จแล้ว
ค่ะหนึ่งอาทิตย์ต่อมานะคะก็รู้สึกเจ็บมากที่หัวเข่าเนี่ยค่ะแล้วก็
ครับ
ไปหาหมอให้ยาแก้อักเสบคลายกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
เอ็กซเรย์แล้วกระดูกเนี่ยไม่ร้าวไม่แตก ไม่หัก
อืม 3 เดือนแรก
ฮะ
โรงพยาบาลที่หนึ่งมาอีกโรงพยาบาลที่สอง
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลที่สาม
ค่ะ
แล้วก็มาอีก2 เดือนกับฝังเข็ม
ค่ะ
ดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยบอกน้องว่าขอลองเขาด้วยได้ไหม
นานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ7 วันก็ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
7 วัน
ค่ะ
เช้า
2 เย็น 2ค่ะพร้อมกับน้ำมังคุดด้วยนะคะ
สอง เย็นสองนะฮะ พร้อมน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
น้ำมังคุดดื่มตอนไหนครับ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้านะฮะแล้วก็
ค่ะ 1 ถุงค่ะ
ดียังไงฮะ
เดินขึ้นบันไดได้
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทราบว่าเข่าอักเสบเนี่ยค่ะแล้วก็เข่าเสื่อมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็มันจะ
คือสรุปว่าเป็นทั้งเสื่อมและอักเสบด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วมันก็จะปวดหลังจากซ้อมเสร็จอะค่ะซ้อมวิ่งเสร็จอะค่ะจะปวดแล้วก็แดงแล้วก็มันจะตึงๆอะค่ะ
อ่าฮะ อืม แต่เดินได้
เดินได้ค่ะเดินได้
แต่แค่รู้สึกว่าพอหลังซ้อมเสร็จเนี่ยจะปวดบวม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตึงๆวันรุ่งขึ้นทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ จากการปวดเนี่ยค่ะก็
ก็ต้องพัก
ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันก็เราจะรู้สึกว่ามันจะลำบากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าสะพานลอยก็จะลำบากขึ้นแล้วก็เริ่มมองว่า
อืม
อยากมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะที่มาช่วยตรงนี้โดยไม่ใช่ยาที่ตามแพทย์สั่ง
ไม่ใช่เป็นสารไม่ใช่เป็นเคมี
ก็ทราบ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะที่จะมาทำลายกระเพาะทำลายตับก็ทราบอีกเหมือนกันว่าตรงนี้
เออ เพราะว่าเป็นนักกีฬาทราบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอเวลาที่บาดเจ็บหรือว่ามีอาการที่จะต้องทำให้ร่างกายฟื้นฟูกลับมาเร็วขึ้นก็จะใช้ยา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลด้วยอะค่ะ
ถูกไหมฮะ อ๋ออยู่กับโรงพยาบาลด้วยก็ต้องอยู่กับ
คุณหมอด้วยค่ะค่ะ
คุณหมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะมีความรู้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ เมื่อรู้จักเมื่อช่วงเดือนตุลาทุกวันนะคะ
หลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ทานอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ยังวิ่งได้ปกติไหมฮะ
ยังซ้อมอยู่อะค่ะยังซ้อมอยู่ยังซ้อมอยู่
ยังซ้อมอยู่เหมือนกันแต่พอซ้อมเสร็จก็เจ็บ
ก็เจ็บใช่ค่ะ
ระหว่างนั้นพอทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ซ้อมเสร็จ
ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดจะลดน้อยลงเลยค่ะเห็นชัดเจนเลยอะค่ะ
ก็คือซ้อมได้ตามปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟื้นร่างกายได้ในวันการซ้อมครั้งต่อไปได้
ค่ะได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต
ไม่เป็นเลยอะค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ